กาแฟ
ทำอะไร
สีเนน
ลิสาไปจูงถุงเงินมาไป
ไม่อะ
วาย
ญาติ
ญาติอะไร ถุงเงินแหม
เอาก็หนูกลัวสีนวลไง
เดี๋ยว
เออ มันไปเข้า
เอ้ย เด็กเลี้ยงงัว <laughs> อ๋อ เดี๋ยวให้น้องมาเข้าคอกก่อน
จื้นเกินไป
มันจื้น
ใช่
ไฟช็อตเด้อ
ให้น้องมันเข้าคอกก่อน
เอาสำลีมา เข้ามา พัวน่ะ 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 อีโชกุนแล่นแซงเท่าน่ะ โอวัลติน โชกุน เอา งอไปยังวันนี้ เอา จริงๆ มันแล่นมาหาลิสา ปุยฝ้าย ข้าวปุ้น เออ เอิ้นเอากันแล้ว เอาบ่ เอาผักบุ้ง เอิ้นมา เอิ้นมา เอิ้นถุงเงินมาเร็วๆ โชกุนเอ้ย โชกุนเอ้ย เออ นะเอ้ย โชกุน โชกุน ไปหายายลุงบ่ ไปบ่
เอาแม่ มาแม่ ถุงเงินแล้ว หนูแหละไม่ใช่พ่อ
โอ้ โอ้ เหยียบลูก อ้าว อีถุงเงินกับอีผักบุ้งคือบ่มาบัดนี้ อีผักบุ้งไปนำอีถุงเงินแล้วพุ้น
โอ้ย ของเพิ่น
เอาบ่แม่นของไว้เบิ่งกันนะ พุ้นอีผักบุ้งมันถ่าถุงเงินอยู่พุ้น
ลาลาลา ลาลาลา โชกุน เอา
ไง นั่นไงน้อง
น้องโชกุน น้องโชกุน ถ้าหนูโตมาพี่จะเรียกว่า พี่โชกุน เอา น้องโชกุน Goodbye.